สวัสดีครับภาพพระที่ท่านเห็นอยู่นะครับ
อยู่ในนี้เนี่ย
คือพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ ซึ่งผมวางเปรียบเทียบกับพระสมเด็จนะครับ พระขนาดนี้นะครับ ถ้าวางอยู่ในตลาดนะครับ หลายคน ไม่ให้ค่าอะไรเลยครับ เพราะตีว่าเป็นพระเก๊นะครับ แต่พี่นำโชคเพจพระบ้านนะครับ กลับมาบอกว่าพระนี่เล่นได้นะครับ ผมก็จะมาดูกันนะครับ ว่าเล่นได้ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันนะครับ ว่าทำไมพี่นำโชคถึงบอกว่าเล่นได้นะครับ นี่นะครับก็ขยายขยายดูขนาดนี้นะครับ ว่าเนื้อหามวลสารเล่นได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ
เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนใจเย็น
หลายคนอาจจะมองว่าเป็นพระทำขึ้นมาใหม่นะครับ แต่พี่นำโชคกลับมองอีกมุมหนึ่งนะครับ
พยายามขอไล่อย่าพยายามพูดอะไรกัน
นี่นะครับพี่นำโชคก็จะเอามาไลฟ์สดขายองค์ละห้าพันบาทนะครับ
มันแทรก
ผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่า ห้าพันบาทจะมีใครซื้อนะครับ นี่ครับ คือพระในแผงนะครับพี่นำโชคบอกว่า เราต้องมาดูก่อนอย่าเพิ่งตีพระเขาเก๊ครับ พี่นำโชคก็ เจอพระชุดนี้ก็เลย จะเอามาแบ่งปันกันในไลฟ์สดของเขานะครับ องค์ละห้าพันบาทนะครับ ผมก็จะมาดูนะครับ มาส่องดูเนื้อนะครับว่า
ไม่ใช่
ทำไมมีพระขนาดนี้นะครับนี่นะครับ
เป็นเรื่อง
นี่นะครับ พระที่พี่นำโชคจะมาไลฟ์ให้ดูขายอันนี้ที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยนะครับ
ของผมของผมอันนี้มันเป็นเนื้อไม่ได้
พระที่วางอยู่ในแผงทั่วไปนะครับ พี่นำโชคก็บอกว่า ถ้าดูดีๆ มีราคาเป็นของเก่านะครับ นี่ครับ ถ้าซื้อเหมามาอย่างนี้นะครับ ตาได้ดีนะครับพี่นำโชคบอกว่า ต้องเอามาขึ้นกล้องถึงตอบได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นกล้องพระ
ไม่ได้
ชุดนี้ให้ดูนะครับว่าเล่นได้หรือไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวแกหาฟอร์มมาให้ได้
ครับพี่นำโชคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่นำโชคครับ วันนี้ทำไมถึงกล้าเอาพระซุ้มกอพิมพ์ยักษ์ไม่ใช่พิมพ์ใหญ่ มา มากล้านำเสนอ
ก็ผมดูแล้วมันเป็นเนื้อแท้ผมมองแล้วแท้เหมือนองค์เล็กเนื้อแคนไซต์ ไม่ต่างกัน
ครับ
แต่ผมดูว่ากล้องส่องกายภาพพระแล้วว่าผมว่าแท้นะ
ครับผม
สำหรับตัวผม
ครับ
แต่เซียนว่าแท้ไม่แท้ไม่รู้แต่ผมให้อาจารย์หลายคนเช็คแล้วบอกเขาบอกแท้เลย
ถึงกล้ามา ถึงกล้ามาไลฟ์ขาย
ใช่ ผมได้มาแค่ทั้งหมดสองร้อยกว่าองค์ผมเหมามาองค์ละหนึ่งพันบาท
อ่า อ่า ขายปรับเปิดห้าพันเลย
เปิดห้าพัน
เพราะว่าคนไม่เห็นค่าอยู่แล้ว
ใช่ผมเปิดห้าพันแน่นอน
เห็นนะครับ คือพี่ถ้าพระอยู่ในนี้อยู่ในแผงคนไม่กล้าเล่นเด็ดขาดอย่างนี้
ใช่เขาว่ามันพอเขาใช้กล้อง สิบ เอส ส่องแต่ผมเห็นแร่เม็ดมะขามทุกสิ่งทุกอย่างผมเห็นกายภาพพระองค์เนี้ย
ครับ ครับ
ผมบอกไม่ต่ำกว่าหกร้อยปี
ครับ
วัดพิกุลทอง อันเนี้ยผมเห็นพระแท้มาแล้วเพราะองค์เล็กผมเนี่ยแท้เลยผมเปรียบเทียบเนื้อเหมือนกันเนี่ยลักษณะเดียวกันหมดตามกล้องผมนี่เลย
ครับ ครับ ครับ
นี่
นี่นะครับ องค์องค์ใหญ่ขนาดนี้เลย
ใช่
พี่พี่นำโชคทำไมองค์ใหญ่คนตีเก๊เลย
ก็แล้วแต่เซียนเนี่ยเขาไม่ชอบ เพราะเขาก็ต้องเอาในมือของเขาแท้แต่ของผมเนี่ยเล่นกล้อง
ครับ
เจ็ดหมื่น เอ็กซ์ กับซองเต็มองค์แต่เซียนเขาเล่นกันอยู่แค่กล้อง
ครับ
สิบ เอ็กซ์
ครับ
แต่ผมไม่ได้เก่งเหมือนเซียน
ครับ
ผมเก่งกล้อง เหมือนกับของอาจารย์ตีแลบหรืออาจารย์อาราม เรืองฤทธิ์นะครับหรืออาจารย์กล้านะแล้วก็เราไม่ได้เอาเขาแอบอ้างนะครับเราพูดความเป็นจริงอย่างเรารู้จักใครเราก็พูดตามความเป็นจริงบางคนหาว่าเราไปแอบอ้างบ้างเรา เรารู้จักท่านจากคลิป
เดี๋ยวก่อน อึดอึดอัดอึดอัดหน่อยนะครับ
ใช่
คือถ่ายรูปคู่กับใครเนี่ยใครก็ถ่ายได้
ใช่
เฮ้ยผมขายพี่ถ้าถ่ายถ่ายรูปคู่ประยุทธ์ เราก็ไม่ได้แอบว่าเราถ่ายจริง
ใช่ อย่างผมเอาเฟซของท่านจักรทิพย์ชัยจินดาเพราะหนึ่งผมก็ไปทำงานกับบริษัทร่วมกับเขาผมก็ไปเป็นวิศวกร
อ่า อ่า
หรือเปรียบเทียบเป็นหัวหน้างาน
อ่า
ผมก็ได้ไปทำบ้านท่านที่สายไหมทำสระว่ายน้ำ
อ่า
ผมก็รักท่านนิยมท่านผมก็เอา เอาเฟซบุ๊กโพสต์ลงในเบื้องหลังผมก็มีแต่ภาพท่านกับ คุณหญิงบุตรบาชัยจินดา
หาว่าพี่แอบอ้าง
ใช่
ไม่ได้แอบอ้าง
ผมไม่ได้แอบอ้างแต่ผมแบบผมชอบไตรเทพผมก็เอาไตรเทพลงไว้เบื้องหลังแต่ผมไม่ได้ว่าเอาไตรเทพมาค้าขายนะไตรเทพรับประกันอันนี้แท้ท่านจากทิพย์อันนี้แท้ไม่ใช่แต่ตำรวจจะมาดราม่าผมไม่ได้
อ่า อ่า คือ
เพราะผมรู้จักใครผมก็มารู้จักอย่างผู้กำกับทาโกผมก็รู้จักวันแต่งงานเขาถ่ายรูปคู่กับผม
อ่า
ผมอาจจะโพสต์เบื้องหลังไว้เบื้องหลัง
อ่า
อย่างผมรู้จักท่านบิ๊กโจ๊ก
อ่า
ผมก็เอาท่านโพสต์ไว้เหมือนไตรเทพโพสต์ในยูทูบ
อ่าอ่า
ผมไม่ได้เอาแอบอ้าง
เฟซบุ๊กเออ คือ
คนเรารู้จักใครรู้จักเพื่อนเราก็อาจเอาได้
เราเรา เราเราดีใจเราเก็บไว้ถ่ายรูปว่าเอ้ยครั้งหนึ่งเราเคยเจอกับเขา
ใช่ ใช่ถูกต้อง
นี่นะครับอย่ามาดราม่า
ใช่อย่ามาดราม่าผม
เฮ้ย
ไม่ใช่อยู่ๆก็จะมาค้นบ้านผม
เฮ้ยพี่พี่
นึกอยากจะค้นก็ค้น
ถ่ายรูปคู่ใครนี่มันเป็นสิทธิ์ของเรานะครับไม่ต้องมาถามว่าทำไมต้องถ่ายรูปคู่เขานะ
ใช่ แต่ตำรวจทุกคนเขาก็มีหมายค้น
อ่า
ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ผมก็ให้ความเป็นจริงผมไม่มีอาวุธเถื่อนผมขายพระ
อ่า คนคอเดียวกัน
ผมเสียภาษีไหมเพราะ
คนคอ
ภาษีรายได้ลูกผมเป็นคนไลฟ์สด
เฮ้ย เฮ้ยพี่พี่ทำไมคอเดียวกันตำรวจบุกค้นบ้านเหมือนผมเป๊ะเลย
ก็เรามันอาชีพเดียวกันมันก็ต้องไปอย่างนั้นเขาเห็นรวยผิดปกติเราก็ไม่ใช่ว่ารวยมีเงินเป็นพันล้านร้อยล้าน
ครับ
แล้วก็มีล้านครึ่งล้าน
อ่านี่นะครับ
นะครับ
ถ้าถ้ามีพันพันล้านไม่มาไลฟ์สดขายพาเด็ดขาด
ใช่ถูกต้อง แล้ว
ไอ้พี่พี่นำโชคทำไมพี่ไม่ใช้คำว่าแบ่งปันนี่บอกขายเลยบางคนเขาบอกโอ๊ย
ไม่แบ่งปันนี่มัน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 พูดกันตามหลักเกณฑ์เหมือนเหมือนหลอกเขาแต่ผมขายเลยองค์ละห้าพันพอใจเอาก็เอาไม่พอใจก็ไม่ต้องเอา
พี่ไม่มีแบ่งปันเด็ดขาด
ไม่มี
ขายเลย
ขายสี่ร้อยสามร้อยผมขายหมดแล้วแต่ผมอารมณ์
ไอเซียนที่มันพูดแบ่งปันนี่มันมันอีเดียดหรือกระแดะ
ไม่ไม่ไม่มันมันกระแดะคำพูดของเขาแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ผมพูดตรงไปตรงมาอย่างตำรวจเขาบอกทำไมพี่ต้องเสียงดังเอ้าก็ผมสไตล์นี้มาค้นบ้านผมมันแต่ผมพูดไงอาวุธผมก็มันมีลูกปืนอยู่
เออ อ่า
ทำไมพี่ต้องใส่แม็กอ้าวทรัพย์สินผมมีเป็น เป็นสิบสิบล้านพระผมนี่เป็นร้อยล้านนะ
อ่า
ใครว่าพระผมไม่มีคุณค่าองค์ละสี่ร้อยผมตีไปเนี่ยอ่ะ
อ่า
มีหมื่นองค์อ่ะเป็นเงินเท่าไหร่
อ่า
อ่าถูกไหมของเราอ่ะพระเราไม่ต้องอุปโลกขายองค์ละพันก็มี
ครับ
ผมก็ให้ได้ทุกคนผมก็ชอบทำบุญวัดหลวงพ่อคล้ายบ้างต่างๆแจกเงินคนแก่อะไรผมก็แจก
เอ้ยพี่พี่นำโชค
คนละสามร้อยสองร้อย
เวลาเจอพระในแผงเยอะๆอย่างนี้เนี่ยถ้าอย่างอย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ยเราไม่ควรเมินไหนมันต้องมีพระแท้
ใช่มันต้องมีของแท้ปนแต่อันนี้เป็นของยายที่เก็บสะสมมา
ครับ
เก๊แท้ท่านก็ต้องดูเอาเพราะผมก็ไม่ใช่เซียนแต่ว่าทันท่านทุกองค์
นี่นะครับที่เห็นอยู่อย่างอย่างนี้
ใช่หลวงพ่อเงินมีย้อนยุคกับไม่ย้อนยุคก็มี
ครับ
แล้วแต่ท่านจะเจอของดีไม่ดี
ครับ
ผมไม่ได้อุปโลกขายนี่แท้แท้แท้ทั้งหมดผมไม่ใช่เซียนนี่ ก็ผมขายองค์แค่สองพัน
อ่า
เออมันจะแพงอะไรวะสองพันเนี่ยมีพุทธคุณคลองแล้วไม่ตายโหงลดความอยู่เย็นเป็นสุขไม่ตายไม่ไม่ไม่เจ็บไม่ป่วยก็ถือว่าใช้ได้โดยลูกปืนก็ยิงไม่เข้าแท้ไหมอะแท้ต้องบิณฑบาตสิครับ
นี่ ใครบอก
อ่ะผมเนี่ย นั่นนะพระแท้
พระไม่แท้บิณฑบาตโคตรเก่งเลย
ใช่
เขาจะมีมีคนบางคนบอกว่าพระแท้ต้องบิณฑบาตได้
นั่นแหละ
พระเก๊บิณฑบาตเกลื่อนเมืองเลยไม่ต้อง
ใช่ถูกต้องมีในกรุงเทพมีบ้านนอกเราก็มีเป็นจังหวัด
เออพระแท้ไม่แท้บิณฑบาตได้มากกว่าพระบินเก่งกว่าวัดพระแท้อีก
มี ใช่ถูกต้อง
เขาจะไปไกลมีรถ
แต่ของผมเนี่ยพระแท้มีพุทธคุณผมไม่เล่นตามเนื้อหาเซียนผมเล่นเอาตามนโยบายกล้องของผมซื้อมาตัวเป็นล้านเลนกล้องในตัวสามสี่แสนผมซื้อมา
ครับ
เบอร์นี้เลยครับ
เบอร์คุณอุนะครับ
เฮ้ย
ใช่พอเบอร์นี้
นี่
เบอร์นี้เบอร์นี้ครับ เบอร์เจ๊อุนะครับติดต่อซื้อขายพระกับพี่นำโชคโดยตรงครับ
นี่เลยกับ
ไม่ใช้คำว่าแบ่งปันเด็ดขาดนำโชค
ขายเลยครับผมไม่แบ่งปันผมไม่อุปโลกครับ
ขายเลย
สองพันต่อรองได้นิดหน่อยอาจจะพันแปดพันเจ็ดผมก็ให้
อ่า
แล้วแต่คุยกันถ้าบอกห้าร้อยผมไม่ขายแม่งหรอกผมเก็บให้มันเน่าเปื่อยอยู่เงี้ยอยู่กับผมอยู่กับบ้านเงี้ย
ไอพี่นำโชคเคยไปเก็บพระตามแผงนี่ถ้า
ไม่มีผมผมไปหาแต่ผมดูไม่เป็นแต่ผมก็ไปเก็บเอาแบบที่ว่าเขาบอกว่าตามแผงมาตรวจสอบกับพระเคเอกับพระแท้เราพระเกมาเทียบองค์แท้ที่บอกว่าองค์เป็นล้านผมก็เอาเนื้อองค์เป็นล้านมาส่องพระเก๊กายภาพมันจะไม่ไม่เก่ามันใหม่เนื้อมันสดอันนี้มันเก่าเนี่ย
ครับ ตามบ้าน ครับ อ่า ครับ
ครับ อันนี้นะองค์ใหญ่นะต่อไปองค์เล็กนะครับ
นี่เราเราเราจะไล่ไล่ดูองค์ใหญ่ให้หมดทั้งทั่วองค์ก่อนนี่
นี่
ไล่ทั่วองค์ก่อน
มันกันไล่ได้แค่นี้แหละนี่
ไล่ให้ทั่วองค์หน่อยที่พี่นำโชค
นี่ เห็นไหมครับ
นี่นะครับพระคนที่ไม่ที่คนไม่ซื้อกัน
ใช่
แต่พี่นำโชคเอามาขายเลย
ใช่ เนี่ยผมมาเทียบของยายผมมันแท้ผมก็ขาย
นี่
ผมไปเจอที่แผงมาประมาณสามสิบองค์
ครับ
อ่ะผมก็เอาครับมาเนื้อมันตรงกับปกของยายผมผมก็เอาเพราะผมส่องกล้องจนชินตาหมดแล้วว่าอ่ะเนื้อแท้เป็นอย่างนี้แคนไซต์เป็นอย่างนี้เกิด
ไม่ได้ ไม่ได้เลี่ยมให้นะครับ
ใช่
อันนี้อันนี้ในมุมในมุมของหลายคนบอกว่าองค์ใหญ่ๆอย่างนี้ดูง่าย
ใช่ถูกต้อง
ครับ
นี่ ผมไม่เล่นตามเนื้อหาเซียนผมเล่นตามกล้องของผม
ครับ
ถ้ากล้องนี้บอกไม่แท้ผมก็ไม่รู้จะว่าไงครับพวกท่านไปหาเอาเอง
นี่นะครับ
ผมไม่ใช่เก่งพระผมไม่ใช่เซียน
มี มีกล้องใหญ่ได้เปรียบขยายให้ดู
ใช่ถูกต้องเนี่ยมวลสารจะเห็นชัดเจนกล้อง สิบ เอ็กซ์ ผมไม่สามารถจะมองชัดได้ขนาดนี้อันนี้เราเห็นแร่เม็ดมะขามเราก็เห็นนี่ แร่ต่างๆทุกชนิดนะครับมีหมด
ครับ
ครบผงตะไบทองคำก็มีนะครับดูด้านหลัง นี่
นี่องค์ยักษ์ๆให้ดูเลย
ด้านหลังนี่มันจะมีรอยยุบรอยย่นพระแท้นะ มันจะเป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนถนนลูกรังบ้านเรา วิ่งไปตกน้ำนะแชะแชะแชะ
อย่างอย่างอย่างนี้ไม่มีใหม่แน่
ไม่มีไม่มีครับดูดูแคนไซต์เลยครับเกิดจากธรรมชาติจริงๆ
และ ถ้าเขาจะปลอมขายนะครับเขาต้องเอาองค์เล็กก่อนพิมพ์พิมพ์พิมพ์เล็กๆก่อน
ใช่ ใช่ถูกต้อง
เพราะคนคนคุ้นตา
ใช่ถูกต้อง องค์ใหญ่ไม่มีหรอกครับกายภาพพระเป็นลักษณะนี้แบบนี้ไม่มี
ครับ
หายากครับ
นี่นะครับที่ปลอมองค์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ไม่ไม่มีไม่มี
วางไม่มีคนจับเลย
ใช่
ถ้าองค์เล็กๆเท่าเท่าทั่วไปมาตรฐานทั่วไปยังมีคนหยิบส่อง
ใช่ ใช่ถูกต้อง
นี่นะครับแต่พี่นำโชคเอาหยิบเลยเจอแบบนี้หยิบมาเลย
นี่เดี๋ยวผมให้ดูเลยนี่
ครับผม
องค์ใหญ่ๆนี่นะครับสวยงาม องค์นี้ดินเก่า
ครับ
นี่หกร้อยกว่าปีนะครับวัดพิกุลทองจังหวัดกำแพงเพชรนี่
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะดูเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูองค์เล็ก
อ่าเดี๋ยวมาดูองค์เล็กกันนะครับเปรียบเทียบ
อ่าเปรียบเทียบ
นี่องค์เล็กนี่ พิมพ์ใหญ่แท้พุทธคุณแท้ทันท่านหกร้อยปีเหมือนกันแต่มีไม่เยอะ
ครับ
มีไม่เกินร้อยองค์นะครับเพราะผมขายจะหมดแล้ว
ครับ
นี่ผมแบ่งปันองค์ละสองพันพิมพ์เล็ก
พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่
ใช่
ห้าพัน
ใช่
นี่เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับเนื้อเหมือนกันไหม
นี่ นี่
ลักษณะของเนื้ออ่ะพี่นำโชคเอาขึ้นกล้องเลยครับ
พระกุอย่าไปพูดว่าพระกุเนี่ยมันจะเอาให้เป๊ะๆมันไม่ใช่พระโรงงานนะพิมพ์มันจะชัดเจน
ครับ
มันก็ต้องมีบิ่นลงกุนะครับ นี่เนื้อแท้จะเป็นลักษณะนี้
เนื้อเดียวกัน
ครับนี่ อ่าเดี๋ยวให้ดูเต็มองค์องค์เล็กนะครับนี่ มันก็ต้องมีบิ่นคุณไม่เอาบิ่นเป็นเป็นไปไม่ได้หรอกครับพี่นี่เห็นไหมครับ นี่เนื้อเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ คุณดูกล้องนี้สบายใจถ้าคุณไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเอา ถ้าชอบเพจไหนก็เช่าเพจนั้นแต่เพจผมใช้กล้องใหญ่ ทีวีผมหกสิบห้านิ้วกล้องราคาหนึ่งล้านบาทส่องเนื้อให้
ไอ้ไอ้เซียนสายพาณิชย์บอกว่าส่องหาอะไรเราไม่ต้องหาเลย
ไม่ต้องหาเห็นมวลสารชัดๆเลยครับ
คือคือทางช่องหรือทางทางช่องนะครับผมถามว่าใช้กล้องใหญ่ส่องหาอะไรครับ ผมไม่ต้องหาเลยดูเลยถ้า สิบ เอ็กซ์ นี่คุณส่องหาอะไรต้องต้องตั้งคำถามกลับกัน
ใช่ถูกต้อง
ครับ
จะเป็น สามสิบ เอ็กซ์ ยี่สิบ เอ็กซ์ สิบห้า เอ็กซ์ สิบ เอ็กซ์ คุณส่องหาอะไร
เอ้ยพี่นำโชคตั้งแต่ใช้กล้องใหญ่ขายพระไลฟ์สดขายพระกับใช้กล้องเล็กอันไหนขายได้ดีกว่า
ผมพูดตรงๆเนาะ
อ่า
รายได้ของผมเนี่ยผมบอกเลยสสเนี่ยเงินเดือนยังสู้ผมไม่ได้
อ่า
รายได้ผมเดือนวันหนึ่งอ่ะ
อ่า
ไม่ไม่เอาเป็นวันสามชั่วโมงเนี่ยผมได้เจ็ดแปดหมื่น
อ่า นี่นะครับมามาดูได้ไลฟ์สดพี่นำโชคไลฟ์สดตอนไหน
ก็ทุ่มหนึ่งหกโมงอยู่ประมาณหกโมงครึ่งอยู่ประมาณนั้นแต่ไลฟ์สดผมขายองค์ละสี่พัน ห้าพันแต่องค์นั้นผมขายสองหมื่นองค์ใหญ่
ถ้าองค์ใหญ่นี่ไลฟ์สดขายสองหมื่น
ใช่ มันมีคนเอาไปเยอะแล้วครับ
นี่นะครับ
แต่ขายทางไลน์ผมขายห้าพัน
นี่นะครับ ถ้าถ้าไลฟ์สดในช่องขายสองหมื่น
ใช่ ถูกต้องเลย
นี่นะครับเป็นพระที่คนไม่เห็นค่าแต่พี่นำโชคเห็นค่า
ผมเห็นค่าความเก่า
ครับ
กายภาพพระแคนไซต์
อ่า
ร่องแขนลึก
ครับ
ปักลงไปในร่องแขนเนี่ยมันลึกอยู่แล้วครับพี่นี่
ครับ
เนี่ยมันมันมากกว่าหนึ่งประมาณหนึ่งเซนนี่
ครับผม
ที่เอาไม้จิ้มลงไปร่องแขนเนี่ยพระแท้เนี่ยมันจะลึกลึกอยู่ประมาณนี้นี่ นี่ประมาณหนึ่งเซนครับร่องแขนลึกพิมพ์ชัดเจนก็โอเค ผมเอาแบบชัวร์ๆ
ด้านขวานี่องค์ใหญ่นะครับเดี๋ยวด้านซ้ายนี่คือเนื้อของเนื้อของพระพิมพ์นี้นะครับ
ใช่
พี่นำโชคพี่นำโชคเลื่อนพระเลื่อนเดือดูเลื่อนเดิมเนื้อให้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  เอฟ ซี ดูชัดๆถนัดถนัดได้
ได้ นี่อ่ะอันนี้เป็นร่องแขน
ครับ
เดี๋ยวผมขยายขึ้นให้นิดนึง
ครับ
นี่แคนไซต์จะเห็นอย่างนี้เห็นรากผักชีเห็นไหมครับนี่แคนไซต์จะขึ้นแบบนี้เลยจะเกิดจากธรรมชาติถ้ามา ตรงขาท่านผมก็ต้องหดกล้องลงเนี่ยเห็นไหม มันจะเห็นกายภาพของพระเราดูง่ายกล้อง เจ็ดหมื่น เอ็กซ์ เราไม่ต้องอุปโลกขาย
ครับ
ผมไม่ได้ขายแพงขายคุณเลือกขึ้นก็ไม่เอาขายองค์ละสองพัน ทั้ง YouTube ผมขายแค่นี้นี่คนติดต่อเยอะไหมเยอะครับพี่นี่พระแท้ขอให้มีพุทธคุณอย่างเดียวคล้องแล้วมีราศี
ครับ
นี่ความเก่าได้อะไรได้โอเค
พี่นำโชคสลับเนื้อองค์ใหญ่หน่อยจำเนื้อองค์เล็กไว้นะครับนี่ดูว่า
อ่าโอเคนะครับ
ครับ
อันนี้องค์ใหญ่นะครับนี่อ่า นี่เนื้อองค์ใหญ่ นี่ดูเอานะครับไม่แตกต่างกัน
ครับ
นี่เห็นไหมครับ
แต่แต่คนไม่หยิบไม่หยิบเนื้อองค์ใหญ่
โอ้โหมันหายากที่ไม่หยิบมันหายาก
เพราะเพราะ เพราะหรือมันตีเก๋ผมว่ามันตีเก๋
ไม่มันมันหาไม่มี
ครับ
หายากครับนี่รอยยุบรอยย่นเกิดจากธรรมชาติของเขาเนี่ย
ครับ
พระที่มีอายุมันจะเป็นหลุมเป็นบ่อ นี่ดินเขาบอกว่าทำให้เก่าได้อย่าไปเชื่อผมไม่เชื่อครับดินมันจะเก่าธรรมชาติของเขา
ครับ
โดยตรง เนี่ยที่ผมเล่นกล้องมาเนี่ยที่ผมซื้อลงทุนมาตัวเป็นล้าน ลงทุนห้าหกล้านบาทเนี่ย
ครับ
ผมผมเชื่อแล้วว่ากล้องเนี่ยอาศัยได้
นี่ครับใครสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์ที่บอกเลยนะครับ พี่นำโชคครับ
ครับ
วันนี้ไลฟ์สดขายพระตอนกี่โมง
ทุ่มหนึ่งหกโมงแล้วแต่อารมณ์
ครับผม
บางอารมณ์ก็ทุ่มครึ่ง
ครับผม
บางอารมณ์ก็ไม่ไลฟ์เลยอย่างเมื่อคืนไลฟ์บอกว่าจะเปิดกุ
ครับ
คนขึ้นมาสี่สิบผมก็บอกผมไม่ไม่ไลฟ์แล้วนะผมลงอะไรวะเขาบอกจะไลฟ์ตอนไหน
อ่ะ อ่ะ
เย็นนี้
เย็นนี้
ใช่
เย็นนี้เย็นนี้ในคลิปของผมไม่ใช่คุณดูวันไหนแล้วคุณบอกเย็นนี้นะครับมันเย็นนี้
ใช่อันนี้วันที่เท่าไหร่ เออบอกวันที่เขาด้วย
วันที่ยี่สิบเอ็ด
อ่าวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะไลฟ์วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
อันนี้แต่ทางคลิปผมนี่จะออกเดี๋ยวออกให้พรุ่งนี้เลย
อ่าพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสองเออมันก็ผ่านไป
เห็นครับคือถ้าใครดูคลิปของผมกับพี่นำโชคนะครับ คุณดูปีหน้า แล้วคุณโทรมาถามนะครับอย่าโทรมาถามนะครับไม่มีแล้ว
ใช่ พระอาจจะหมดได้
ครับผม
นี่ ผมก็ไม่สามารถจะหายได้ผมต่อไปก็จะไลฟ์กับกระเป๋าแบรนด์เนม
ทำไมอ่ะ
กระพานหมดนะพระที่ไหนไม่มีหมดของแท้ก็ต้องหมดครับ
ไอ้พระของยายยายยายเนี่ยยายทวดเนี่ย
ครับมีเป็นล้านองค์ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณเจ็ดแสนอะเจ็ดแสนหรือหกแสนน่ะเจ็ดแสนองค์
อ่า ครับ
มันก็ต้องหมดครับไลฟ์วันละสองร้อยสามร้อยองค์เขาซื้อ
อ่าต้องหมดสักวันหนึ่ง
ใช่
ต้องต้องต้องเบนอาชีพแล้ว
ใช่ผมไปไล่กระเป๋าแบรนด์เนมเพราะว่าเพจผมก็เริ่มเป็นหมื่นแล้วตอนนี้หกพันหก
เฮ้ยพี่ไลฟ์กระเป๋าแบรนด์เนมพี่พี่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนช่องไปคนเล่นแบรนด์แบรนด์เนมได้เลยเหรอ
ก็ผมไปกลุ่มของแบรนด์เนมเลยครับ
อ่า
ใครจะขายถูกขายแพงมันอยู่ที่ดีกรีรับประกันแท้ให้ด้วย
ครับ
แต่ต้องไปจ้างเขาทำต้นตาลให้ตอกให้ตอกปีนขึ้นบนต้นตาลให้ได้
อ่า
ผมก็ต้องปีนไปอยู่บนยอดตาล
อ่า
ถ้าคนไหนไม่ปิดผมจะแกล้งตก อ่าเขาก็ต้องเห็นใจผม
<laughs>
มันก็ต้องไปทำคอนเทนต์ทุกที่ต้องทำคอนเทนต์ครับ
นี่นะครับ เฮ้ยจะไปไลฟ์สดบนยอดตาล
ใช่ขายกระเป๋าแบรนด์เนมนะครับ
ครับผม
ไลในหนองน้ำพายเรือไลกลางคืนติดโซลาร์เซลล์
ครับ ครับผม
แล้วแต่อารมณ์ มันได้สนทรีกลางคืนยุงตบก็ต้องเอา
ครับผม
ผมเคยไปไล่ในป่านะขายกระเป๋าแบรนด์เนม
อ่า
สมัยก่อน
แล้วได้ไหม
มันก็ได้นะลูกเป็นแสนแปดหมื่นหกหมื่นทีนี้ลูกชายมันมา มาไปไล่ ไปไล่สดแล้วมีเสียงเพลงเขาบล็อกเลย
อ่า
ผมก็ไปไม่ได้เลย
อ๋อเขาใช้ใช้เสียงเพลงที่ละเมิดลิขสิทธิ์
ไม่มันไปไล่พระเขาแล้วก็เปิดเพลงมันเขาบล็อกเขาไม่ให้เปิดผมเข้าไปในกลุ่ม บล็อก
นี่นะครับ
เราไม่ได้อ่านประวัติเขาดีๆนี่ครับพระแท้จะเป็นอย่างนี้กายภาพพระมันจะเก่ามันจะยุบมันย่น ความยุบย่นเนี่ย เซียนทำไม่ได้ครับนี่ ถ้าเราดูกล้อง สิบ เอ็กซ์ เราจะเห็นมวลสารแบบนี้เหรอไม่เห็น
ครับ
มันเห็นไม่ได้ อันนี้เราเรากล้อง เจ็ดหมื่น เอ็กซ์ เราสามารถมองมองกายภาพพระง่าย นี่ อ่ะ ปรับได้แค่นี้แหละ
นี่นะครับเดี๋ยวจะไล่ให้ดูเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งองค์พี่พี่พี่นำโชคไล่ให้ดูทั้งองค์อ่ะ
ครับอันนี้องค์ใหญ่
ครับผม
องค์เล็กไล่ไปแล้วนี่เห็นไหมครับ มวลสารจะเป็นลักษณะนี้ตรงไหนมันมันเตี้ยเราก็ต้องปรับกล้องขึ้นนี่ มันเสียเวลาที่ปรับกล้องนี่แหละครับ นี่ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างอย่าว่ากันนะครับ อันนี้พื้นที่ต่ำ นี่
ครับ
เราก็ต้องซูมขึ้นมา นี่ เห็นไหมครับนี่ ถ้าลมดีกล้องมันก็ชัดเหมือนคนแหละ เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้เลยครับ แคนไซต์จะเกิดจากธรรมชาติมวลสารเราจะเห็นทุกเม็ด
ครับ
สิบเอ็กซ์ คุณมองเห็นเหรอเห็นแต่แร่เม็ดมะขามเม็ดเดียวคุณก็บอกอุ้ยมีเป็นร้อยเม็ดพันเม็ดอุปโลกกันทั้งนั้น
ครับ ครับ
แต่ผมไม่ได้เบียดใครนะผมไม่ได้เอ่ยชื่อจะฟ้องก็ไปฟ้องเอา
นี่นะครับ องค์ละห้าพันนะครับพิมพ์ใหญ่เลย พี่นำโชคเอามาโชว์หน้าหน้าโชว์ถือโชว์ให้ดูหน่อย
ได้
นี่นะครับ องค์ขนาดนี้เลยนะครับ
นี่
นี่ เอาให้มันเต็มที่เลย
ครับ
อ่าที่เลี่ยมแล้วเขาจะเลี่ยมแฝนได้ เดี๋ยวนี้เขาเลี่ยมแฝนแล้วนะ
ใช่ ใช่เรื่องแฝงแล้วนี่
ตั้งแต่จะตั้งแต่จตุคามมาเนี่ยเอาพี่พี่นำโชคนั่ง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 
นี่ นี่
นี่นะครับ
เห็นไหมครับ
องค์ละห้าพันบาท พี่นำโชคครับ
ถ้าขายในช่องสองหมื่น
สองหมื่น
ใช่
ครับผม
ไม่ซื้อไม่เป็นไร ไม่ได้ขอข้าวกิน
ขอบคุณพี่นำโชคครับ
ครับสวัสดีครับ